ตาตา แม่
ยังไม่เสร็จเอาใหม่ไหนท่องยังไง
แม่แม่
อ่ะไม่จุดให้หนูก่อนให้หนูอ่ะ
แม่โตโตแต่แม่มา
เอาใหม่พูดช้าๆพูดช้าๆทำดีๆ
โตโต
นะโมตัสสะ
แม่
อ่ะแม่เอาแม่เอาอันหนึ่ง
แม่ตา
อ่ะแม่ตัสสะอ่ะอ่ะท่องด้วยกันไหนท่องไหนท่องให้ดูดิ
แม่หนอ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
แม่ตา
อ่ะเร็ว
อ่ะครับ
ครับอ่ะท่องดีๆ ท่องดีๆก่อนต้องท่องดีๆก่อนยังไม่เสียบยังไม่เสียบยังยังยังไม่เสียบ นะโม นะโม
แม่ตา
โอเคแล้วแม่ตัสสะอ่ะหนูหนูท่องดีๆก่อน
แม่ตาตาตาโตตามามา
นะโมตัสสะท่องอย่างนี้ลูก
แม่แม่
อะไรท่องนะโมอยู่จะมาแม่แม่กินช็อกโกแลตได้ยังไง ไม่เอา นะโมตัสสะดีๆก่อน
จี
ไม่เอายังไม่เอาลูก เร็วๆน้องเร็วๆนะโมตัสสะ
ตาตาโต
อะระหะโต สัมมา
ตา
ฮะ ไม่น่ารักเลยอะลูกอะ
ตา
งั้นพอแล้วนะ
ตาตาโต มามา ที่แมว
ชี่ไม่เอาโอเคชี่ไม่เอา
พี่ตาตาโตโต มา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  ปา ตาตา
แล้วสุจ้ายังอะจ้ายัง
ตาปา
ครับ ยังไม่ได้จุดธูปจะเสียบได้ยังไงล่ะลูก